ก่อนจะไปดูฝากกดติดตามด้วยนะ
แต่ถ้าใครอยากดูแบบไม่ต้องรอก็สมัครสมาชิกไว้ และจะมีตอนรับสำหรับสมาชิกทุกวันอาทิตย์ด้วย
พร้อมจะไปดูการ์ตูนกาวหรือยัง
เราพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
เราพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อขาว เขาเป็นพ่อครัวที่ทำอาหารได้อร่อยมาก แต่ใครกินแล้วก็ต้องตุย
เฮ้ยข้อมูลนั้นไม่จำเป็นมั้ง
เออถ้าไงก็ข้ามไป ผู้ชายคนนี้เขาเกิดมาอาภัพยิ่งนัก เพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาเกิดมามีสามขา
น่าอนาจใจจริงๆชิ้นส่วนไม่ได้ขาดแต่เกินเฮ้อชีวิต โหมีสามขาด้วยครับผมมีสามขาน่าสงสารมากใช้ชีวิตลำบากลำบากน่าเห็นใจจังเลยค่ะขอลองจับดูได้ไหมอย่าเลยครับเชื่อผมขานี้มันเตะไปทั่วควบคุมมันไม่ค่อยได้โอ้โหน่าสงสารมากเลยนะคะเนี่ยใช่ไหมขอบคุณครับที่สงสารกัน
เขาใช้ชีวิตด้วยความยากลำบาก จะเดินก็เดินลำบาก เพราะว่าขามันเยอะเกินไป จนกระทั่งวันหนึ่งเขาก็ได้ไปเจอกับพ่อมด โอ้โห
อย่ามองสิครับอย่ามองผมอาย
ก็มันชี้นำมาสักขนาดนี้จะไม่ให้มองได้ยังไง แต่โชคดีแล้วล่ะ ข้าก็คือพ่อมดผู้ยิ่งใหญ่
พ่อมดผู้ยิ่งใหญ่เหรอสามารถช่วยอะไรผมได้
อ้าว ก็ขอมาสิ อยากได้อะไรก็ขอมาเลย เดี๋ยวจะช่วยให้ แลกกับหนึ่งอย่าง
แลกกับหนึ่งอย่างหมายถึงอะไรหนึ่งอย่าง
หนึ่งอย่างที่มีคุณค่าเท่ากันกับสิ่งที่ขอ
แล้วมันคืออะไรวะที่มีคุณค่าเท่ากัน
อ้าว ก็อย่างเช่นแกอยากรวยในวันนี้เลยใช่ไหม สิ่งที่ต้องแลกมาก็คือเงินในอนาคตทั้งหมดของแกจะถูกดูดหายไปเท่ากับปริมาณของวันนี้ นั่นแหละคือการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมประมาณนั้น
โอ้โห เฮ้ยแต่จะว่าไปมันก็ไม่ได้เสียอะไรเลยนะเนี่ยแค่เหมือนได้มาเร็วขึ้นเฮ้ยงั้นตกลงครับผมจะขอ
ไม่บอกก็รู้ว่าจะขออะไร จะขอให้ขาหายไปใช่ไหม
ถั่วต้มคุณพ่อมดผู้ยิ่งใหญ่จัดการให้หน่อย
จัดไป บาสเตอร์
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าจำไม่ผิดนั่นมันคาถาไฟใช่ป่ะ
เออ ไม่ต้องห่วงทุกคาถาชื่อนี้หมด อีแน่
โอ้ย
เป็นไง รู้สึกยังไงมั่ง
เจ็บสิว่าถามได้
เอาล่ะ พอพรุ่งนี้เช้าตื่นขึ้นมามันจะหายไป
จริงอะไม่หลอกกันใช่ไหม
จริง คนอย่างข้าพูดอะไรก็ต้องเป็นแบบนั้น หลังจากที่พ่อมดใช้เวทมนต์บาสเตอร์แล้ว ขาวก็กลับไปนอนที่บ้านอย่างสบายใจ รอตื่นขึ้นมาว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง
ไอพ่อมด
อ่ะ เป็นไงขาหายไปแล้วเหลือสองขาตามปกติ
มันไม่ใช่แบบนี้นี่ขาที่กูอยากจะให้หายไปไม่ใช่ขาข้างที่ปกติ
อ้าวเหรอหมายถึงข้างนี้หรอกเหรอ
เออสิไม่น่าถามแล้วเมื่อวานมาตบขาข้างนี้ทำไมวะงั้น
โทษทีโทษทีใส่คำสั่งไปแบบไม่ละเอียด สรุปว่าเอาขาข้างเดิมกลับคืนมาแล้วเอาข้างที่อยู่ตรงกลางเนี่ยออก
ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
โอเค ได้เลย บาสเตอร์
อีกแล้วเหรอวะ โอ้ย
และแล้วขาวก็ได้กลับไปนอนอีกคืนหนึ่งรอตื่นเช้าขึ้นมา เช้าวันถัดมา
โหสุดยอดได้ผลจริงๆด้วยขากลับมาปกติแล้วเว้ยขอบคุณมากพ่อมดกล่องผู้ยิ่งใหญ่
ไม่ต้องมาขอบจงขอบใจอะไรหรอกเห็นแล้วมันอุจจาตาอยากช่วย
โอ้ยทีนี้จะได้ใช้ชีวิตอย่างปกติสุขสักทีนี่เวลาทำอาหารนะเดินชนโต๊ะชนนั่นชนนี่ไปทั่วเลยเจ็บเจ็บ
มันเกี่ยวโต๊ะใช่ไหม
เออใช่แบบนั้นแหละ
เฮ้ยขาวขาวเพื่อนรัก
ฮะว่าไงโยง
กูถามอะไรหน่อยดินี่ขามึงเปล่าวะพอตื่นเช้าขึ้นมามันก็โผล่ออกมาเลย
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ขากูขากูก็ต้องอยู่กับกูดิโยง
อ๋องั้นเหรอวะไม่ใช่ขากูเหมือนกันเพราะว่ากูขยับมันไม่ได้เลยไหนลองแบบว่าขยับขาที่ขาว
เอาเฮ้ยขยับได้เฉยเลย
ไอ้ขาวขามึงนั่นแหละมันหมายความว่าไงขามึงมาอยู่กับกูได้ไงเอ๊ะมึงก็มีสองขานี่
ทำไมไปอยู่ตรงนั้นได้ โอ้ยถ้าจะลำบากมามาเดี๋ยวเสกให้หายไป
แปลว่าที่มันมาอยู่กับกูนี่ฝีมือมึงใช่ไหมไอ้กอง
ก็บอกอยู่มันเป็นการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม มันไม่มีอะไรหายไปจริงๆหรือว่ามีเพิ่มมาจริงๆหรอก ก็แค่ย้ายไปมาเท่านั้นเอง
มึงมาจัดการเดี๋ยวนี้เลยเพราะว่ากูเปิดประตูห้องพักครูไม่ได้แขนเอื้อมไม่ถึงลูกบิดเพราะว่าขามันยันอยู่
เออเออได้จัดไป
จัดยังไงของมันวะ
บาสเตอร์
อู้
และแล้วโย่งก็กลับไปนอนจนเช้าวันต่อมา
พี่โยงคะหนูมีเรื่องจะต้องเคลียร์กับพี่ขาวสักหน่อยเอาเลยเชิญตามสบายพี่ขาวนี่ขาพี่ใช่ไหม
ทำไมมันห้อยลงอย่างนั้นวะ
มันหนักพี่มันหนักเอามาแปะไว้ตรงนี้ได้ยังไงมันมาอยู่แบบนี้แล้วหนูจะใช้ชีวิตกับพี่โกรนได้ยังไงไอ้โกรนมันไม่อยากอยู่กับมึงตั้งแต่แรกแล้วโปกโปกโอ้ยดูดิน่าเกลียดน่าเกลียดเอาขาพี่ออกไปเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ยไม่ใช่ฝีมือกูฝีมือพ่อมดกล่อง
อ้าวโยนมาให้ทางนี้อีก นี่ข้าก็ทำเท่าที่ทำได้แล้วนะ
เอามันออกไปเดี๋ยวนี้เลยพี่กองเอาไปไว้ที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่บนตัวหนู
เอออ่ะอ่ะก็ได้บาสเตอร์ และแล้วทุกคนก็กลับไปนอนรอเช้าวันต่อมา
เฮ้ยโอ้ว้าวหายไปแล้วหนูกลายเป็นผู้หญิงเต็มตัวแล้วสิทีนี้
ไม่กลับมาหากูด้วยโอ้ปลอดภัย
เฮ้ยกลับคืนสันติสุขขอให้มีความสุขนะทุกๆคน
โหสิบตรีสิบตรีมีหางด้วย
เป็นไงเท่ไหมเล่าที่แท้แล้วฉันไม่ใช่มนุษย์ธรรมดานะพอตื่นขึ้นมามีหางโผล่พรุ่งนี้ก็คงจะมีปีกแล้ววันต่อไปหัวก็คงจะเป็นมังกรที่แท้ฉันคือมังกรนั่นเอง
ว้าวสุดยอดไปเลยครับสิบตรีกำลังจะกลายร่างขอจับหางหน่อยนะ
โอ้ยจักกระเดียม